สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Dandadan และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาอัปเดตมังงะ Dandadan ตอนที่ 199 นะครับผมจากในตอนที่แล้วจิจิของเราเนี่ยก็ได้ใช้ท่าไม้ตายจากันคลื่นลูกใหญ่ผสมกับพลังของซึมะอุนจิกลายเป็นคลื่นพลังมหาศาลโจมตีใส่ไต้ฝุ่นไปเต็มๆนะครับผมซึ่งเมื่อจิจิโจมตีเสร็จแล้วตอนนี้ไต้ฝุ่นก็ได้สลายหายไป ซึ่งคนที่อยู่ในเครื่องบินเนี่ยก็ทึ่งเลยนะครับว่าจริงเหรอเนี่ยโค่นไต้ฝุ่นได้แล้ว ส่วนเด็กที่กลายเป็นคนแก่เนี่ยก็ได้นึกถึงซึมะนะครับว่าซึมะบอกว่าจะเป็นคนช่วยเขา ตอนนี้เขาก็มองหาซึมะแล้วก็ถามว่าซึมะไปไหนแล้วล่ะ เพื่อนของซึมะเลยบอกว่าไม่รู้หรอกแต่ว่าตอนนี้นายกลับมานั่งตรงนี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เครื่องบินเนี่ยมันสั่นไปมาแรงมากชายแก่คนนี้เลยบอกว่าพาผมไปที่ห้องนักบินทีพวกเราต้องไปช่วยซึมะเพื่อนซึมะเลยบอกว่าพูดอะไรบ้าๆพวกเราเนี่ยจะไปทำอะไรได้เดิมทีนายเดินดีๆก็แทบไม่ไหวแล้วด้วยซ้ำแต่ถ้าว่าเด็กที่กลายเป็นคนแก่คนนี้เนี่ยก็ได้นึกถึงตัวเองในตอนเด็กนะครับว่าเขาเนี่ยเคยเหมือนเข้าไปในห้องควบคุมเครื่องบินแล้วก็ได้บอกว่าผมจะเป็นคนขับเครื่องบินเองเพื่อนซึมะเลยบอกว่าอ่ะเรื่องแบบนั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงมันต่างกับไอ้ที่เล่นกันในเกมเซ็นเตอร์นะเว้ยชายแก่คนนี้เลยตอบกลับไปว่าพ่อผมน่ะเป็นนักบินผมเองก็เคยใช้ระบบจำลองการบินในคอมมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วขอโทษด้วยนะที่ผมเนี่ยปิดเรื่องนี้เงียบเพราะว่าคุณซึมะแล้วก็ทุกคนเนี่ยเป็นคนดีกันสุดๆเลยแต่ผมเนี่ยต่างออกไปผมอ่ะเคยรังแกเพื่อนร่วมชั้นมาก่อนด้วยผมไม่มีค่าพอที่จะให้ทุกคนเนี่ยมาปกป้องด้วยซ้ำผมอ่ะเคยรังแกเพื่อนร่วมชั้นเรียนด้วยแล้วภาพก็ได้ตัด flashback ไปตอนเขาเด็กนะครับที่เขาเนี่ยไปโม้กับเพื่อนๆว่าพ่อของเขาเป็นนักบินเพราะงั้นเขาเนี่ยก็จะเป็นนักบินด้วยเพื่อนร่วมชั้นเลยบอกว่าไดกิเนี่ยหัวดีจะตายไปทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วซึ่งไดกิก็ได้บอกกับเพื่อนคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเด็กที่ชอบโดนแกล้งนะครับว่าแล้วโทรุล่ะจะทำอะไรแต่ว่านะโทรุเนี่ยทำอะไรไม่เป็นหรอกเรียนก็ไม่ได้เรื่องคงเป็นได้เต็มที่ก็แค่คนเก็บขยะละมั้งโทรุเลยบอกกลับไปว่าแต่ว่าเก็บขยะเนี่ยมันก็ช่วยทำให้เมืองสะอาดไม่ใช่เหรอเป็นงานที่ดีมากเลยนะขอบใจซึ่งก็ดูเหมือนโดนดูถูกว่าเนี่ยแกก็เป็นได้แค่คนเก็บขยะแต่คนที่โดนดูถูกเนี่ยกลับรู้สึกภูมิใจนะครับต่อให้เป็นคนเก็บขยะแต่ว่าก็สามารถทำให้เมืองสะอาดไดกิในปัจจุบันก็ได้บอกนะครับว่าถึงฉันจะเคยมองเหยียดเจ้านั่นไปแต่ที่จริงแล้วเจ้านั่นเป็นคนที่สุดยอดมากๆทำให้ฉันรู้ตัวถึงความไม่ได้เรื่องของตัวเองจนฉันต้องมานั่งหงุดหงิดอยู่ในตอนนี้เพราะงั้นถึงได้ลงโทษตัวเองยังไงล่ะบ้านที่ฉันภาคภูมิใจตอนนี้ก็ไม่สามารถกลับไปได้เพราะว่าร่างกายแก่จนพ่อแม่ไม่สามารถจำได้แล้วบอกตามตรงผมคิดด้วยซ้ำว่าต่อให้ตายไปทั้งๆอย่างนี้เลยก็คงช่วยไม่ได้ตัดใจไปซะจะช่วยให้สบายใจกว่าแต่ว่านะมีแค่โทรุเท่านั้นที่ตอนนี้ผมอยากไปขอโทษเขาซึมะกับระยะเนี่ยก็ช่วยสอนให้ผมรู้ด้วยว่าการใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์มันเป็นยังไงว่าผมอยากจะเป็นคนแบบไหนผมอยากจะเป็นชายที่อ่อนโยนเข้มแข็งจริงใจแล้วก็เท่แบบซึมะแล้วก็ระยะยังไงล่ะผมอยากจะเป็นชายที่ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็กล้าที่จะเข้าไปช่วยและตอนนี้ภาพก็ได้ตัดเข้ามายังห้องควบคุมเครื่องบินนะครับซึ่งคุณเซโกะเนี่ยก็นั่งง งงๆอ่านหนังสือวิธีขับเครื่องบินอยู่ไดกิกับระยะก็เข้ามานะครับแล้วก็ได้บอกว่าพี่สาวเป็นไงบ้างครับคุณเซโกะที่เบอร์อยู่ก็หันมาถามว่าอะไรกันเจ้าพวกนี้ระยะเลยบอกว่าพวกผมเนี่ยมาขับเครื่องบินแทนคุณเซโกะเลยบอกว่าที่เรียกว่าพี่สาวเมื่อกี้เนี่ยช่วยได้มากเลยเมื่อกี้สติฉันกำลังหลุดไปแล้วเชียวแต่ว่าจะมาขับแทนเนี่ยพวกเองขับเครื่องบินกันเป็นเหรอวะระยะเลยบอกว่าคุณพ่อของไดกิเนี่ยเป็นนักขับเครื่องบินแล้วหมอนี่เนี่ยก็บอกว่าเคยขับระบบจำลองในคอมพิวเตอร์มาและตอนนี้ไดกิก็เป็นคนควบคุมการขับเครื่องบินนะครับเพื่อที่จะบินเครื่องบินเนี่ยขึ้นไปช่วยพวกซึมะที่ขี่หนอนอยู่ข้างบนเนี่ยก็ได้คุยกันนะครับว่าไต้ฝุ่นโดนโค่นไปแล้วแต่ว่าพวกเราคลาดสายตากับเครื่องบินจากตรงนี้เนี่ยจะกลับไปสู่เครื่องบินยังไงก็ไม่รู้ส่วนโมโมะก็ได้พูดเสริมว่ารอเดี๋ยวนะตอนนี้เจ้าไส้เดือนเนี่ยมันกำลังมุ่งหน้าไปทางไหนกันเนี่ยเฮ้ยยายแกลดระดับความสูงลงแล้วก็มุ่งหน้าไปทางชิมาเนะหน่อยยายแกตระกูลฮิโตะเลยบอกว่าอย่ามาตลกแดกกับฉันนะเว้ยฉันเนี่ยจะพาพวกแกจนไปถึงสถานที่มั่นของพวกฉันยังไงล่ะเพื่อให้กลายเป็นเสามนุษย์เมื่อยายแก่ตระกูลคิโตะพูดคำว่าเสามนุษย์ขึ้นมาในตาปีศาจในตัวจิจิเนี่ยก็เกิด trigger จิจิเลยพยายามควบคุมบอกว่าไม่ได้นะอย่าออกมาตอนนี้ยายแก่ตระกูลฮิโตะบอกว่าจินแกเองก็ด้วยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาไปทำเป็นเสามนุษย์แต่ถ้าว่าในตอนนั้นลูกของยายแก่เนี่ยก็ได้บอกว่าแม่แย่แล้วยายแก่เลยหันไปบอกว่าหนวกหูเว้ยฉันเนี่ยกำลังพูดอยู่นะและในตอนนั้นด้านหน้าของพวกเขาเนี่ยก็ได้มีฉลามตัวใหญ่อ้าปากรอกินพวกเขาอยู่นะครับพวกเขาเนี่ยก็ได้ขับไส้เดือนเข้าไปในปากฉลามแต่ทว่าจีจิซึมะแล้วก็โมโมะเนี่ยก็ได้กระโดดลงมาจากไส้เดือนก่อนนะครับทำให้พวกเขาไม่หลุดเข้าไปในตัวฉลามและตอนนี้ในตาปีศาจก็ได้สลับร่างขึ้นมานะครับแล้วก็ได้บอกว่าไอ้พวกตระกูลคิโตะต้องฆ่าแม่นให้หมดแล้วก็เตะเข้าไปที่ท้องฉลามแบบเต็มๆแล้วก็บอกว่าออกมาดิเว้ยในตอนนี้โมโมะซึมะและในตาปีศาจหรือว่าจีจิเนี่ยก็กำลังล่วงลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วโมโมะถามซึมะว่าซึมะแล้วล่มของนายล่ะซึมะเลยบอกว่าตอนนี้ฉันใช้ไป2คันแล้วโมโมะพยายามใช้พลังจิตของเธอเกาะกลุ่มกันเอาไว้เพื่อไม่ให้แยกจากกันแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยจะลองใช้พลังเหนือธรรมชาติของเธอทำให้เหมือนกลายเป็นล่มชูชีพดูแต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผลนะครับโมโมะบอกว่าไม่ไหวความเร็วไม่ลดลงเลยระหว่างที่พวกเขากำลังล่วงลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วในตอนนั้นก็ได้เห็นเครื่องบินก็ได้บินมาทางพวกเขานะครับและไดเกียนะก็ได้บอกว่ามองเห็นอะไรด้วยตรงนั้นเจอแล้วนั่นไงพวกเขาอยู่ตรงนั้นวาโมล่าก็ได้ใช้เรดาร์ของเธอเนี่ยตรวจจับนะครับแล้วก็ได้บอกว่าย่ายถ้าเกิดว่าตรงไปทั้งๆอย่างนี้เนี่ยก็จะเจอพวกจีจิซึ่งเซโกะเลยถามวาโมล่าว่าเยี่ยมมากเจ๋งเลยแต่ว่าทำมีท่าไหนเนี่ยถึงสามารถรู้ตำแหน่งได้และในที่สุดเครื่องบินเนี่ยก็ได้บินไปถึงตรงโมโมะนะครับแล้วโมโมะก็ได้ใช้พลังจิตของเธอคว้าจับเครื่องบินแล้วก็กลับสู่เครื่องบินได้สำเร็จนั่นเองส่วนพวกตระกูลคิโตะก็เข้าไปอยู่ในปากฉลามน้ำแข็งแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับ Dandadan ในตอนที่ 199 เรียกได้ว่าจัดการกับไต้ฝุ่นได้สำเร็จนะครับส่วนพวกตระกูลคิโตะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอีกหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเข้าไปในปากปลาฉลามแล้วแต่คิดว่าน่าจะยังไม่ตายนะครับเพราะว่าตระกูลนี้น่าจะตายยากสุดๆหลังจากนี้ก็น่าจะได้มุ่งหน้าไปทางชิมาเนะเพื่อแก้คำสาปให้กับพวกโมโมะนะครับก็มารอติดตามกันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ